สวัสดีค่ะ พบกับช่วงช็อปธุรกิจวันนี้ยังอยู่กับโน้ตเช่นเคยเลยค่ะ คุณผู้ชมคะธุรกิจที่อยู่ด้านหลังโน้ตนี้นะคะ เรียกว่าเป็นธุรกิจดาวรุ่งพุ่งแรง นั่นก็คือธุรกิจแฟรนไชส์ริมทางข้าวมันไก่ตอนนั่นเองค่ะ และเห็นผู้คนเข้ามาใช้บริการแล้วก็รับประทานเยอะแยะขนาดนี้นะคะ วันนี้โน้ตจะพาคุณผู้ชมทางบ้านค่ะ เข้าไปพูดคุยกับเจ้าของธุรกิจกันค่ะ ว่าเขามีกลยุทธ์แล้วก็ทีเด็ดอะไรที่สามารถมัดใจให้คนเข้ามาทานข้าวมันไก่ตอนได้เยอะขนาดนี้ค่ะ เดี๋ยวตามโน้ตไปพร้อม ๆ กันเลยนะคะ สวัสดีค่ะคุณอาม
สวัสดีครับคุณโน้ต
โอ้โหวันนี้มาเยี่ยมร้านคุณอาร์มถึงที่เลยค่ะ เห็นคนเยอะมากเลยนะคะ แต่ว่าอยากที่จะรบกวนเวลาคุณอาร์มสักนิดนึงค่ะ คุยในเรื่องของเคล็ดลับกลยุทธ์ในการมัดใจลูกค้าสักนิดนึงพอจะมีเวลาว่างไหมคะ
ได้เลยครับงั้นเดี๋ยวผมขอตัวสับให้ลูกค้าแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวยังไงเชิญคุณโน้ตนั่งรอก่อนเดี๋ยวผมทำเป็นจานพิเศษมาให้คุณโน้ตที่โต๊ะครับผม
ได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเราไปนั่งรอที่โต๊ะนะคะ และตอนนี้คุณอาร์มนะคะ ซึ่งเป็นเจ้าของธุรกิจแฟรนไชส์ริมทางข้าวมันไก่ตอนก็นั่งอยู่ข้างๆโน้นแล้วค่ะ พร้อมกับข้าวมันไก่1จาน น้ำซุปแล้วก็น้ำจิ้มด้วยนะคะนำมาให้โน้นแล้วก็คุณผู้ชมได้เห็นหน้าค่าตากันเอาละค่ะก่อนอื่นเลย เมื่อสักครู่นี้ที่เดินทางเข้ามาโอ้โหคนเยอะมากลูกค้าแน่นมากเลยค่ะคุณอาร์มคะอยากจะถามว่าเรามีกลยุทธ์หรือว่าทีเด็ดอะไรที่ทำให้ข้าวมันไก่ตอนของเราเนี่ยค่ะ มัดใจลูกค้าได้ขนาดนี้คะ
ก็เราจะมีจุดเด่นแตกต่างจากคนอื่นครับอย่างเรื่องของไก่ครับผมไก่เราก็ไก่เป็นไก่ที่เลี้ยงมาสำหรับทำข้าวมันไก่โดยเฉพาะครับจะไปย่างหรือว่าจะไปต้มไปนึ่งอะไรมันก็จะไม่อร่อยครับผม
ค่ะ อืมค่ะ
ก็แล้วก็ไก่เรามีความพิเศษตรงเนื้อของเราจะขาวแล้วก็มีรสชาติหวานแน่นแล้วก็นุ่มครับผม
อือฮึค่ะ
ต่อมาก็เป็นเรื่องของข้าวครับ ข้าวนี่ก็จะทำจากข้าวหอมมะลิที่คัดพิเศษครับผมเวลาหุงแล้วมันจะขึ้นหม้อจะเป็นเมล็ดสวยไม่เละไม่แฉะครับผม
ค่ะ
แล้วก็เราในกระบวนวิธีการทำเราจะผสมสาหร่ายลงไปด้วยบางคนอาจจะเห็นแล้วอาจจะบอกว่าเอ๊ะทำไมข้าวมันเป็นสีข้าวสีน้ำตาลออกสีน้ำตาลอาจเป็นข้าวกล้องหรือเปล่าจริงๆมันไม่ใช่ครับเป็นข้าวผสมสาหร่ายเพื่อทำให้
อ๋อ
เพื่อดูน่ารับประทานแล้วก็ พอเราเอาไก่ขาวๆมาโปะบนข้าวมันก็จะเป็นจุดเด่นอีกจุดหนึ่งครับผม
ค่ะนะคะ
แล้วก็ส่วนเรื่องของน้ำจิ้มเป็นสูตรที่เราตกทอดกันมานานครับผมก็แล้วผมก็ได้นำมาดัดแปลงเพื่อให้เข้ากับรสชาติปากของผู้บริโภคในปัจจุบันนะครับผม
อือฮึค่ะ
ก็จะมีเพิ่มเติมในเรื่องของน้ำซุปต้มยำ
อืม
ความพิเศษก็จะเป็น น้ำมะนาวทำจากน้ำมะนาวสดแล้วก็พริกสดครับผมจะได้รสชาติจัดจ้านครับผม
อือฮึ ค่ะนะคะนั่นก็เรียกว่าเป็นทีเด็ดนะคะที่มัดใจให้กับผู้คนที่มารับประทานแล้วติดอกติดใจแล้วก็มาใช้บริการมารับประทานกันเป็นประจำเลยนะคะงั้นขอถามถึงที่มาที่ไปค่ะกว่าที่เราจะมาเริ่มเป็นริมทางข้าวมันไก่ตอนเนี่ยค่ะ
ก็ที่มาที่ไปก็คือเริ่มจากในเครือญาติของผมเนี่ยครับ ทำอาชีพเกี่ยวกับการเลี้ยงไก่ตอนมาเป็นเวลานานแล้วครับหลายสิบปีของเราก็มี เป็นทั้งฟาร์มเลี้ยงไก่แล้วก็มีทั้งธุรกิจโรงเชือดด้วยครับ
ค่ะ
แล้วก็สองธุรกิจ2ตัวนี้ครับมันก็ ค่อนข้างมันก็เรียกได้ว่าสมบูรณ์แบบแล้วผมก็เลยอยากจะมาคิดทำอะไรที่เป็นการต่อยอดธุรกิจ2ตัวนั้นนะครับ ให้ไปถึงผู้บริโภคได้ทั่วถึงมากขึ้นผมก็เลยคิดจะทำแฟรนไชส์ข้าวมันไก่นี้ขึ้นมาครับ
ค่ะแล้วทราบว่า ตอนที่ไปเปิดตัวที่งานไบเทคที่บางนาได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีเลยใช่ไหมคะช่วยเล่าให้ฟังสักนิดนึงค่ะคุณอาร์ม
ใช่ครับก็ผมไปเปิดตัวมาประมาณเดือนกุมภาที่ผ่านมาครับ ก็ได้รับผลการตอบรับแบบเป็นที่น่าพอใจมากครับยอดขาย
อืม
ก็ไม่นึกว่าจะได้เยอะขนาดนี้ก็ได้มาประมาณ 2,500 จานครับขายแค่4วันครับผม
4 วัน 2,500 จาน
ครับผม
คุณอาร์มคะจากการที่เราไปเปิดตัวที่งานไบเทคบางนาแล้วมีผู้คนเข้ามารับประทานแล้วก็ติดอกติดใจในเรื่องของรสชาติส่วนในเรื่องของการประกอบธุรกิจแฟรนไชส์ล่ะคะมีใครเข้ามาสอบถามติดต่อบ้างไหมคะ
ก็ตอนนี้มีที่สนใจแล้วก็กำลัง เหมือนทำสัญญากับเราแล้วอะไรเงี้ยครับอีกเยอะพอสมควรครับผม
โอ้โหค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่เป็นเพียงแค่การเปิดตัวครั้งแรกเท่านั้นค่ะนะคะโอ้โหน่าสนใจมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมคะแล้วถ้าเผื่อว่าคุณผู้ชมทางบ้านที่โทรเข้ามาค่ะคุณอาร์มได้มีการแนะนำอะไรเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจให้เขาบ้างคะกับการทำธุรกิจตรงนี้
ก็แนะนำในเบื้องต้นก็ผมก็จะถามว่าเขามีห้องแถวหรือว่ามีเป็นลักษณะที่ขายเป็นอย่างไรบ้างครับถ้าเป็นข้างทางผมก็จะแนะนำให้เอารถเข็นไปหรือว่าถ้าเป็น
ค่ะ
มีห้องมีอะไรอยู่แล้วผมก็แนะนำให้
อือฮึ
ไปไม่จำเป็นต้องเอารถเข็นก็ตัดค่าใช้จ่ายตรงนี้ไปครับ
ค่ะ อ๋อ
ก็เหมือนเอาไปเราซื้อแค่อุปกรณ์บางอย่างแล้วก็เอาไปลงได้เลยครับผม
ค่ะ ค่ะเปิดรถเข็นเป็นแบบนี้อย่างด้านหลังที่เราเห็นนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นเอารถเข็นแบบนี้ก็ในเราก็จะไปส่งให้ถึงที่ครับแล้วก็พร้อมมีอุปกรณ์พร้อมขายทุกอย่างหมดครบชุดครับผม
ค่ะ อืมค่ะไม่ว่าจะเป็นรถเข็นเองอย่างที่เราเห็นนะคะคุณผู้ชมค่ะมีตู้ด้วย
ใช่ครับ
นะคะพวกเขียงพวกจานแล้วก็รวมถึงโต๊ะที่เรานั่งอยู่ตรงนี้ด้วยใช่ไหมคะคุณอาร์ม
ใช่ครับมีโต๊ะกับเก้าอี้ให้5ชุดครับผม
แล้วในเรื่องของช้อนเรื่องของจานเรื่องของเครื่องปรุงอะไรทุกอย่างมีให้พร้อมหมดเลย
ครับมีครบทุกอย่างครับเรียกว่าจะขาดแค่หม้อหุงข้าวกับเตาแก๊สแค่นั้นเองครับ
ค่ะแล้วหากผู้ที่สนใจในแฟรนไชส์เรามีการจัดส่งให้ถึงที่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับเราจะมีรถไปส่งสมมติบ้านของลูกค้าจะ ให้เราส่งในลักษณะไหนเป็นเตรียมถังน้ำแข็งไว้ให้หรือว่าจะเป็นให้จัดส่งถึงในตู้เย็นเราจัดส่งให้ถึงขนาดนั้นเลยครับแล้วก็เป็นออเดอร์ตามที่ลูกค้าสั่งไม่จำเป็นว่าต้องมีขั้นต่ำกี่ตัวกี่ตัวครับผม
ค่ะ และหากคุณผู้ชมทางบ้านสนใจธุรกิจแฟรนไชส์ตรงนี้ค่ะต้องเตรียมตัวยังไงบ้างคะ
ขั้นแรกก็ในเบื้องต้นมีเอามาวางมัดจำให้ผม 5,000 บาทครับแล้วก็ นัดวันเรียนกันก็ไปเรียนได้เลยพอหลังจากที่เรียนเสร็จปุ๊บคล่องแล้วเราก็จะเอารถเข็นไปตั้งให้หลังจากนั้นก็เปิดร้านขายตามปกติพอหลังจากครบ1เดือนคุณก็เอากำไร
ค่ะ ค่ะ
ลูกค้าก็เอากำไรที่ขายได้ครับมาผ่อนผมเดือนละ 3,000 จนกว่าจะครบจำนวนที่เราตกลงกันไว้ครับผม
อือฮึค่ะ
โดยไม่มีดอกเบี้ยครับ
โดยไม่มีดอกเบี้ยผ่อนเดือนละ 3,000
ใช่ครับ
ถ้าเฉลี่ยแล้วก็ตกเดือนวันละ100 บาท
ครับผม
เท่านั้นที่จะต้องเก็บเงินกำไรสะสมเอาไว้แล้วก็นำมาจ่ายให้กับคุณอาร์มเรียกว่าเป็นธุรกิจนะคะที่ใช้เงินลงทุนที่ต่ำมากแล้วก็ถูกมากเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมคะเพียงแค่ 5,000 บาทก็สามารถเป็นเจ้าของธุรกิจได้แล้วหากคุณผู้ชมทางบ้านสนใจธุรกิจแฟรนไชส์ริมทางข้าวมันไก่ตอนสามารถติดต่อได้ที่ไหนคะคุณอาร์ม
ใช่ ก็ติดต่อได้2ช่องทางครับก็มีทางโทรศัพท์ก็เบอร์ 0818582290 ครับแล้วก็ อีกเบอร์หนึ่งก็ 0833140783 ครับ2เบอร์นี้โทรได้ตลอด 24 ชั่วโมงครับแล้วก็
ค่ะ
ส่วนทางเว็บไซต์ครับก็ www.rimthangkaiton.com ครับผม
เพราะฉะนั้นค่ะธุรกิจแฟรนไชส์ริมทางข้าวมันไก่ตอนนะคะเป็นอีกหนึ่งธุรกิจทางเลือกที่คุณผู้ชมสามารถนะคะที่จะเลือกและเป็นเจ้าของธุรกิจเองได้วันนี้นะคะทางรายการต้องขอขอบคุณคุณอามากๆเลยค่ะที่มาแนะนำธุรกิจดีๆแบบนี้ให้กับโน้ตและคุณผู้ชมทางบ้านขอบคุณมากค่ะ
ครับ ครับยินดีครับสวัสดีครับ
โปรโมชั่นตอนนี้ใครที่สนใจอยากจะเป็นเถ้าแก่น้อยกับธุรกิจริมทางข้าวมันไก่ตอน เป็นแฟรนไชส์น้องใหม่ที่ตอนนี้เขาก็มีโปรโมชั่นพิเศษ กับราคาแฟรนไชส์ที่สุดพิเศษ แฟรนไชส์ละ 25,000 บาท โดยจะได้รับอุปกรณ์พร้อมขายทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะ เก้าอี้ จาน ชาม หม้อหุงข้าว หม้อน้ำซุป แก้วน้ำ และอื่นๆ อีกมากมาย แต่สำหรับรถเข็นและตู้แขวนไก่ที่เป็นสแตนเลสทางเราให้เช่าเพียงปีละ 3,000 บาท และพิเศษสำหรับกรุงเทพและปริมณฑลสามารถเป็นเจ้าของธุรกิจได้ง่าย เพียงดาวน์ 5,000 บาท และผ่อนสบายๆ ไม่มีดอกเบี้ยกับทางเราเดือนละ 3,000 บาทค่ะสำหรับผู้ที่อยู่ต่างจังหวัดก็มีเงื่อนไขเพิ่มเติมคือ จะต้องมีตู้แช่แข็งให้เรา1ตู้ และชำระทุกอย่างเป็นเงินสดค่ะ ต้องรีบกันหน่อยนะคะ ใครที่ช้าอดเป็นเศรษฐีไม่รู้ตัว